สวัสดีค่ะ พบกับ SWOC NEWS จากศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2563 เรามาเริ่มต้นกันที่การรายงานสภาพอากาศ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยมีฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางของทั้งประเทศ ปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวม 39,804 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 52% เป็นน้ำใช้การได้ 16,080 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 31% และสภาพน้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีปริมาณน้ำรวม 9,601 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 39% เป็นน้ำใช้การได้ 2,905 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 16% ส่วนสภาพน้ำท่าในสายหลักต่างๆทั่วประเทศ แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณค่ายจิรประวัติ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีน้ำไหลผ่าน 127 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 9 เมตร ระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาบริเวณอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท 70 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 10 เมตร แม่น้ำป่าสักบริเวณอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 7 เมตร แม่น้ำเพชรบุรีบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 4 เมตร คลองบางสะพานบริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลบางสะพาน อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 3 เมตร คลองชุมพรบริเวณอำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 7 เมตร และแม่น้ำโกลกบริเวณบ้านมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 4 เมตร ด้านสถานการณ์ค่าความเค็มในแม่น้ำสี่สายหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา กรมชลประทานติดตามสถานการณ์พร้อมบริหารจัดการน้ำเพื่อเร่งผลักดันค่าความเค็มอย่างต่อเนื่อง แม่น้ำเจ้าพระยาที่สถานีประปาสำแลวัดได้ 0.24 กรัมต่อลิตร เกณฑ์เฝ้าระวัง 0.25 กรัมต่อลิตร มาตรฐานเพื่อการผลิตน้ำประปาไม่เกิน 0.50 กรัมต่อลิตร แม่น้ำปราจีนบางปะกงที่สถานีปราจีนบุรีวัดได้ 0.11 กรัมต่อลิตร เกณฑ์เฝ้าระวังเพื่อการเกษตรไม่เกิน 2 กรัมต่อลิตร แม่น้ำท่าจีนที่สถานีปากคลองจินดาวัดได้ 0.23 กรัมต่อลิตร เกณฑ์เฝ้าระวังสำหรับกล้วยไม้ 0.75 กรัมต่อลิตร เกณฑ์เฝ้าระวังเพื่อการเกษตรไม่เกิน 2 กรัมต่อลิตร และแม่น้ำแม่กลองที่สถานีปากคลองดำเนินสะดวกวัดได้ 0.11 กรัมต่อลิตร เกณฑ์เฝ้าระวังสำหรับกล้วยไม้ 0.75 กรัมต่อลิตร เกณฑ์เฝ้าระวังเพื่อการเกษตรไม่เกิน 2 กรัมต่อลิตร สำหรับท่านใดค่ะที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำสามารถสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ กรมชลประทาน โทรสายด่วน 1460 แล้วพบกับ SWOC NEWS ได้ใหม่ในครั้งหน้า ดิฉันมินตราประเสริฐ สวัสดีค่ะ